สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ 159 ไปหลียกระดับ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ช่วยให้ไปหลีสามารถยืนหยัดอยู่ข้างกายเขาได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นยิ่งเธอได้ครอบครองชุดต่อสู้เร็วเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดี แม้อันจิงเว่ยจะรู้สึกประหลาดใจที่ฉินเฟิงใช้วัตถุดิบระดับสูงมาทำชุดเดรส เพราะนั่นมันไม่ถือเป็นการเสียของหรอกหรือ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เอ่ยมันออกมา เพราะยังไงซะนับตั้งแต่สมัยโบราณกาล คนหนุ่มที่มั่งคั่งมักจะชมชอบมอบสิ่งล้ำค่าให้กับสาวงามมาโดยตลอดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ อีกอย่างฉินเฟิงคือลูกค้า หากเงินถึงลูกค้าต้องการอย่างไร ทางเขาก็ยินดีจัดให้ ด้วยเหตุนี้วัตถุดิบต่างๆ จึงได้รับการคัดแยกและจัดสรร วัตถุดิบส่วนอื่นๆ อย่างแก่นพลังงานนายพลสัตว์ร้าย และหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้รับมาจากเมืองหาน สามารถขายได้เป็นเงินจำนวนน่าอัศจรรย์ ได้มากถึง 300 ล้านเหรียญ ใช้หักเป็นค่าใช้จ่ายสั่งทำอุปกรณ์ 100 ล้านเหรียญ ส่วนที่เหลือผมขอใช้ซื้อแก่นพลังงานสัตว์ร้ายเลเวล F ยังไม่พอฉินเฟิงใส่เงินในบัญชีของตนเพิ่มไปอีก 200 ล้าน รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 400 ล้าน เพื่อซื้อแก่นพลังงานสัตว์ร้ายเลเวล F ได้มาทั้งหมด 6 แก่น ทางเราจะดำเนินการตามคำสั่งซื้อของคุณโดยเร็วที่สุด และจะพยายามทำให้เสร็จภายใน 2 วัน คำสั่งนี้สามารถฟันกำไรได้มหาศาล ดังนั้นทางกลุ่มบานซ่ง จึงตัดสินใจบริการอย่างดีที่สุด ฉินเฟิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ หมดธุระก็เดินออกไปจากร้าน 2 วันถัดมา ฉินเฟิงกับไปหลีอยู่แต่ในโรงแรม ไม่ได้ก้าวออกไปไหนเลย กระทั่งอาหารก็สั่งเข้ามากินในห้อง แก่นพลังงานทั้ง 5 อยู่ในมือของไปหลี ส่วนในมือของฉินเฟิง เป็นแก่น Ability Level E ที่ใช้แต้มชนะต่อเนื่องแลกมาจากศูนย์การประลอง ดูดกลืน ฉินเฟิงกุมแก่นพลังงานเท่ากำปั้น กลืนกินรูนมันอย่างรวดเร็ว วัตถุดิบที่เคยใช้กักเก็บรูน เริ่มหดตัวลงอย่างรวดเร็ว รูนปริมาณมหาศาลถูกดูดเข้าไปรวมกับทะเลจิตสำนึกของฉินเฟิง และเขาเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว รูนเหล่านั้นถูกดึงเข้าไปหลอมรวมกับศิลานรกอย่างรวดเร็ว ศิลานรกได้แพร่เชื้อใส่รูนเหล่านั้น เปลี่ยนรูนธรรมดาให้กลายเป็นรูนไฟโลกัน ก่อนจะไปปรากฏขึ้นอีกครั้งบนดาวเคราะห์เพชรของฉินเฟิง ปริมาณรูนที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ในดาวเคราะห์เพชรกระจัดกระจายไปด้วยจุดสีที่แตกต่างกัน หลังจากดูดซับรูนไฟไปได้นับแสนมันก็หยุดโคจร ระหว่างนั้นพลังสมาธิของฉินเฟิงได้ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง เพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือแก่น ability ของราชันสัตว์ร้ายในเลเวล E การดูดซับมันมีผลมหาศาลต่อพัฒนาการพลังสมาธิของฉินเฟิง จนสามารถทะลวงขึ้นสู่ระดับถัดไป ก้าวเข้าสู่เลเวล F7 ยังไม่พอ พลังสมาธิยังเกิดการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก้าวเข้าสู่เลเวล F8 ทะยานไปอีกขั้น สู่เลเวล F9 เมื่อถึงจุดนี้ความก้าวหน้าของพลังสมาธิถึงค่อยหยุดลง กล่าวได้ว่าการเดินทางสู่สวนล่าใบไม้ผลิ และตะลอนทั่วเมืองเฉินหยางได้ช่วยขับกล่อมให้พลังสมาธิของฉินเฟิง ยกระดับจนเหนือล้ำยิ่งกว่าพละกำลังทางกายภาพ ชนิดที่ว่าอีกก้าวเดียวก็จะสามารถ ทะลวงขึ้นสู่เลเวล E เมื่อลืมตาขึ้นอีกทีก็พบว่าไปหลีดูดซึมแก่นพลังงานราชันสัตว์ร้ายไปมากกว่า3แก่นแล้ว ความแข็งแกร่งของมันคล้ายปะทุกรุน จนเกือบทะลวงถึงขีดสุด เขาจึงบอกให้หยุดและเก็บส่วนที่เหลือเอาไว้ก่อน เพราะฉินเฟิงยังจดจำได้ดีว่าในช่วงเวลาแรกที่ไปหลียกระดับ ราชันสัตว์ร้ายเลเวล F มันได้ระเบิดกลิ่นอายออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้ จนเป็นที่ฮือฮากันในวันต่อมา ฉะนั้นเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำสอง วันถัดมาในที่สุดอุปกรณ์สั่งทำจากกลุ่มวันส่ง ก็ส่งตรงถึงมือฉินเฟิง ฉินเฟิงสั่งตัดชุดต่อสู้ที่สามารถสวมใส่ได้จากภายนอก มีจุดแสงสีเงินจางๆส่องประกายอยู่บนมัน ดูลึกลับและหรูหราเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่ใช้กระบวนท่าพิเศษกักเก็บมัน มันก็แทบไม่สามารถมองเห็นได้เลย แน่นอนว่าที่บอกว่ามองไม่เห็นก็คือพวกสัตว์ร้ายที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ในขณะที่ผู้ใช้พลังจะสามารถตระหนักได้ถึงมันได้ในทันที ว่าอุปกรณ์รูนชุดนี้หรูหราเพียงใด ชุดต่อสู้นี้ถูกรังสรรค์ขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ มันมีทั้งเสื้อ ถุงมือ เข็มขัด รองเท้า และกางเกง อันที่จริงแล้วอุปกรณ์รูนส่วนใหญ่มักจะผลิตเป็นเกราะใน ซึ่งการหั่นมันจนบางและสวมใส่มันแนบกับลำตัว ถือเป็นการลดทอนประสิทธิภาพที่มีลงไป แต่เนื่องจากฉินเฟิงมีวัตถุดิบเป็นจำนวนมาก เขาจึงสามารถปรับแต่งความหนาบางของมันได้ตามต้องการ ไม่เพียงเท่านั้น วัตถุดิบของเขายังสามารถทำเกราะในได้ถึง2ชิ้น ฉินเฟิงตั้งใจว่าจะมอบมันให้กับโจหาวชิ้นหนึ่ง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็นของหวังเฉิน เพราะหวังเฉินสามารถทำหน้าที่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดี ในอนาคตฉินเฟิงตั้งใจจะฝึกฝนอีกฝ่ายให้เป็นตัวตนระดับต้นๆของสถานที่ชุมชนเฟิงหลี อย่างน้อยที่สุดอีกฝ่ายน่าจะได้รับตำแหน่งเป็นนายพล ฉินเฟิงเก็บตัวมายาวนานกว่า2วัน ในที่สุดเขาก็เตรียมออกจากสถานชุมชนเฉินหยาง เจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนรู้สึกโล่งใจที่งานของพวกเขากำลังจะจบลงเสียที เพราะการติดตามของฉินเฟิงไม่มีความไม่แน่นอนมากเกินไป อย่างเช่นพวกเขายังกลัวว่าฉินเฟิงจะรู้สึกอึดอัด หรือตระกูลซินยืนยันที่จะแก้แค้น อาจเกิดการต่อสู้ขึ้นใจกลางเมืองได้ แต่ท้ายที่สุดรถศึกก็เริ่มออกเดินทาง และผ่านออกมาสู่พื้นที่ทุ่งหญ้าโดยสวัสดิภาพ ห่างไกลออกมาจนกระทั่งมองไม่เห็นเมืองเฉินหยาง ฉินเฟิงจู่ๆหักเลี้ยวเปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่า ปรากฏหมอกสีดำล่องลอยขึ้นโดยรอบ รถศึกของฉินเฟิง ถูกซ่อนอยู่ในเงามืด ไม่มีใครสามารถพบได้ เอาล่ะ เธอเริ่มดูดซับมันต่อได้ ฉินเฟิงกล่าวกับไปหลี ไปหลีใกล้จะยกระดับได้แล้ว ดังนั้นไม่สามารถกลับไปดูดซับแก่นพลังงานที่สถานที่ชุมชนเฉิงเป่ยได้ มันจะเป็นการดีกว่าหากยกระดับแล้วกลิ่นอายเล็ดลอดออกมาที่นี่ ไปหลีกลืนกิน3แก่นพลังงานที่เหลืออยู่อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันห่างออกไปจากตำแหน่งที่รถศึกของฉินเฟิงจอดอยู่ราวๆ 20 กิโลเมตร ปรากฏ3ผู้ใช้พลังเลเวล E ซุ่มซ่อนตัวอยู่ ทำไมฉินเฟิงยังไม่มาสักที อย่าบอกนะว่าเขารู้แผนการของพวกเราล่วงหน้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อดใจรออีกนิดเถอะ ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงมันทรงพลังขนาดนั้นเชียวหรือ จากวิดีโอเขาสังหารซินกวง และรีบหนีลงจากสังเวียนทันที ประโยคแรกบอกได้อย่างชัดเจนว่ากระบวนท่าของเขา มันต้องเป็นอะไรที่ทรงพลังมากแน่นอน แต่ในประโยคหลังทำให้ฉันคิดว่ามันน่าจะกินกำลังภายในมหาศาลเช่นกัน ไม่งั้นทำไมช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เขาถึงเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องไม่ยอมออกไปไหนเลยเล่า สรุปสั้นๆว่าระวังตัวเอาไว้ก่อนก็ดี ทั้ง3คนไม่มีใครกล้าดูแคลนฉินเฟิง ในบรรดาทั้ง3มีคนหนึ่งเป็นอาวุโสกิตติมศักดิ์ของตระกูลซิน มีตำแหน่งคล้ายกับตาชิซาง หากแต่เลเวลสูงกว่าเป็นผู้ใช้พลังเลเวล E ส่วนอีก2คน ทางตระกูลซินทุ่มเทเงินมหาศาลเชื้อเชิญมา เพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการลอบสังหารฉินเฟิง เป็นจำนวนเงินกว่า100 ล้าน และหากจับได้ก็จะจ่ายเพิ่มให้อีก10 ล้าน ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจร่วมปฏิบัติการ เพราะการสังหารคนมันง่ายกว่าพวกสัตว์ร้ายมาก แม้ฉินเฟิงจะทรงพลัง แต่ก็มีมือสองมือมีเท้าสองเท้า อีกอย่างฉินเฟิงก็ยังเป็นแค่เลเวล F ดังนั้นทั้งหมดจึงมั่นใจว่าหากร่วมมือกันฉินเฟิงต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ปัจจุบันพวกเขาก็รอเกินกว่ากำหนดมา 20 นาทีแล้ว แต่ฉินเฟิงยังไม่ปรากฏตัวออกมา นี่ทำให้ทั้งสามเกิดความรู้สึกว่าบางทีอาจผิดแผน ทันใดนั้นจู่ๆก็ผุดแรงกดดัน อันน่าสะพรึงแผ่ออกมาจากจุดที่ไกลออกไป มันเป็นกลิ่นอายของราชันสัตว์ร้าย ยิ่งไปกว่านั้น มิติโดยรอบคล้ายเกิดปรากฏการณ์ผันผวน มีรอยแยกเล็กๆบางส่วนผุดขึ้นมาในอากาศ สีหน้าของทั้งสามกลายเป็นขาวซีด นี่มันกลิ่นอายของราชันสัตว์ร้ายเลเวล E ราชันสัตว์ร้ายเลเวล E นั่นหมายถึงตัวตนทรงอำนาจ ที่ต่อให้ผู้ใช้พลังเลเวล E นับร้อยเข้าปิดล้อม ก็ไม่ต่างไปจากส่งขนมป้อนเข้าปากมัน ไม่แคล้วถูกกัดกินเป็นอาหารว่าง วินาทีต่อมาทั้งสามไม่สามารถซ่อนตัวอยู่เงียบๆได้อีกต่อไป จินเฟิงคงจะหนีไปแล้ว พวกเราไม่ควรดักรอที่นี่ต่อไป รีบกลับกันจะดีกว่า ทั้งหมดรู้สึกไม่สบายใจ เมื่ออาวุโสตระกูลซินเอ่ยปากออกมา คนอื่นๆก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดขึ้นไปบนรถศึกล่องเวหา สตาร์ทมัน ขับมุ่งหน้ากลับสู่เมืองเฉียนหยาง ในเวลาเดียวกัน ท่ามกลางป่า แม้เสี่ยวไปจะพยายามยับยั้งกลิ่นอายเท่าที่จะทำได้ แต่กลิ่นอายของราชันเลเวล E ยังคงหลุดรอดออกไป นี่ส่งผลให้สัตว์ร้ายที่อยู่โดยรอบแตกกระเจิง หนีไปคนละทิศทาง เอาละพวกเรากลับกันเถอะ ฉินเฟิงถอนรุนมืดออก มุ่งไปตามเส้นทางหลักอีกครั้ง ความเร็วของรถล่องเวหาเพิ่มสูงขึ้น และสวนเข้ากับรถของคนบางกลุ่มบนถนน ซึ่งฉินเฟิงไม่ได้สนใจอะไร แต่ทว่า ทั้งสามคนในรถศึกกลับพบว่า ภายในรถล่องเวหาที่เพิ่งสวนไปคือฉินเฟิง นั่นมันรถศึก เป็นฉินเฟิง วกกลับไปเร็วเข้า อาวุโสซินกระแทกเบรกอย่างกระทันหัน วกรถกลับ และเหยียบคันเร่งอย่างบ้าคลั่ง ไล่ตามรถล่องเวหาของฉินเฟิง แต่ฉินเฟิงแต่เดิมไม่สนใจ แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลง พลังสมาธิกวาดลงไปยังรถที่ไล่หลัง สีหน้าของเขาช่วยไม่ได้ที่ต้องกลายเป็นเย็นเยียบ แสหาที่ตาย เดี๋ยวฉันจัดให้
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ